ถูกฟ้องบ้านรถถูกยึด ปาดน้ำตาหลังเลิกภรรยารุ่นใหญ่ เปิดใจ ฟร้อง ศุภกิจ ถูกฟ้องบ้านรถถูกยึด เอ้ ชุติมา ไม่ผ่อนต่อ ล่าสุดฟร้อง ศุภกิจได้ออกมาเปิดใจ พร้อมน้ำตาผ่านรายการสดคุยทะลุดราม่า โดยเผยว่าออกรถออกบ้านและได้เลิกช่วงตุลาคมปี หกสิบห้า โดยทำหนังสือตกลงกับว่าพี่เอจะรับผิดชอบบ้านกับรถจะผ่อนต่อทุกงวดบ้าน สี่ล้านสองแสนผ่อนเดือน สองหมื่นห้าร้อย ยอมให้กุญแจเอเอาไปใช้ ซึ่งเอรับปากจะผ่อนทุกเดือนทั้งบ้านและรถแต่เอผ่อนแค่หนึ่งงวดแล้ว ไม่ได้ผ่อนอีกสามงวดก็เลยปล่อยให้บ้านถูกยึดไปแต่พอเป็นรถก็ยอมเสียไม่ได้ ยืนยันตอนนี้เอเอารถไปซ่อนผ่อนแค่สี่งวด และที่รู้ว่าเอเอาไปซ่อน เพราะถามกับเพื่อนพี่เอแล้ว เพื่อนบอกให้ตามหาเอาเองเลยไปโรงพัก เพื่อแจ้งความว่ารถหายลงบันทึกประจำวันเมื่อเดือนที่แล้ว สักพักจึงได้ไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหายักยอก เพราะทนไม่ไหวแล้ว พี่เอไม่ยอมคืนสักที ซึ่งผมจะเอารถคืนให้ไฟแนนซ์ พี่เอไม่ยอมเพราะอยากได้ส่วนต่างจากรถ อีกอย่างรถไปรีไฟแนนซ์อยู่แล้ว ทีนี้ผมไม่รู้ต้องทำไงเลยร้องเรียนเพจสายไหม ต้องรอดผมเป็นคนต่างจังหวัด ก็มีปรึกษาพี่ๆหลายคนเขาก็บอกว่าต้องออกข่าว ท่ามกลางกระแสที่ทุกคนมารุมด่าว่าไปเกาะเอชุติมายืนยันไม่ได้เกาะเอเพราะบ้านผมก็มีฐานะมีบ้านมีรถแต่ที่ออกรถต้องใช้ชื่อฟร้อง เพราะเอมีเรื่องธุรกรรมทางการเงินที่ไม่สามารถกู้ได้เลยใช้ชื่อฟร้อง ซึ่งทางด้านฟร้องก็ได้ฝากถึงเอว่าไม่ต้องการอะไรขอแค่รถคืนมาเท่านั้น ส่วนประเด็นเรื่องสวมเขาผมก็ต้องหาแฟนใหม่ เพราะเขาไม่เอาแล้ว เราก็ไม่ได้สวมเขาเลยก่อนจะเลิกผมไม่มีใครเลยอยู่ดีๆเอก็ทิ้งผม ออกจากบ้านไปกับลูกบุญธรรมเขาสองคน ผมเลยตัดสินว่าต่างคนต่างไปและยอมรับที่ต้องไปทำงานที่บาร์โฮส เพราะต้องหาเงินเพื่อนำมาจ่ายค่าบ้านค่ารถ